อันนี้ผมพูดประเด็นหนึ่งแล้วกัน หลายคนจะเห็นว่าทำไมเนี่ยบางทีไปดูคลิปแล้วเนี่ยคลิปของบางคนเลยนะครับ
ครับ
นั่งกินธรรมดา ไม่มีอะไรเลย
ครับ
แต่ทำไมยอดวิวเนี่ยมันเยอะ
อือฮึ
มันแป๊บเดียวลงปุ๊บเนี่ยทำไมยอดวิวมันเยอะจังเลย
อืม
แต่ไอเราเนี่ยตัดต่อเกือบตายวางสคริปต์เอยอะไรเอย
ครับ เออ
แทบไม่มีคนดูเลยนะครับ
เออ
นะหลายคนเห็นอย่างนี้แล้วจะท้อผมจะบอกเหตุผลให้ครับว่าเพราะอะไร
ครับ เออ ครับ
เพราะว่าคนที่ทำคลิปแล้วเนี่ยมียอดวิวเยอะๆส่วนใหญ่ครับผม
อืม ๆ
ถ้าเปรียบเทียบให้เป็นเชิงนามธรรมนะคือ
ครับ
ลูกหิมะเขาเนี่ยมันใหญ่แล้วนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นกฎของ snowball effect นะครับผมนะยกตัวอย่างเช่นช่องของผมเนี่ยนะ
อืม อือ ฮึ ๆ ครับ
เวลาผมลงคลิปปุ๊บเนี่ยเชื่อไหมครับมันจะมีอย่างต่ำๆเนี่ย 2-3 พันวิวมันต้องมาก่อนเลย เพราะว่าลูกหิมะของผมเนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วก็คือมีคนติดตามประมาณ
อืม อืม
700,000 คนแล้วไง นะครับ
อืมๆครับ
จะลงอะไรไปเถอะพอลูกหิมะมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันกลิ้งไปที่ไหนมันก็จะสะเทือนไปทุกที่แหละครับผม
อื
นะ
ม
ซึ่งต่างจากช่องเล็กๆหรือว่าช่องที่เพิ่งเปิดใหม่คนติดตามมีอยู่100คนอย่างนี้เนี่ยลูกหิมะเขาอาจจะเนี่ยเท่านี้แค่นี้เองครับผม
ครับ อือฮึ ครับ อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลงไปปุ๊บมันก็ไม่สะเทือนไงยอดวิวหรือคนติดตามมันก็เลยยังน้อยไงครับผม นั่นแหละจะทำให้คนหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็ท้อแท้ไปว่าทำแทบตายแต่ทำไมยอดวิวมันน้อยเพราะว่าลูกหิมะคุณยังเล็กอยู่ครับผม
อืม อืม
ซึ่งก็อย่าน้อยใจไปเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อเสียงดังๆหลายๆท่านเขาก็เริ่มต้นจากลูกหิมะเท่าขี้เล็บนะครับผมเริ่มต้นเท่ากันหมด
ครับ <chuckles> อาๆเท่ากันหมดเลยใช่อา
เท่ากันหมดไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ
ๆ ครับอืม
ใช่
ๆ
ครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับ
อืม ๆ
นะ
ก็คือต้องรอเวลา แล้วก็สม่ำเสมอนะ เหมือนที่อาจารย์เสกบอก